สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องงานอดิเรกนะคะ ที่หนูเลือกมาในวันนี้เป็นการทำขนมเค้กค่ะ ที่หนูเลือกมาเพราะว่ามันมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เหมือนการใช้สมองค่ะ เพราะว่าที่หนูเลือกมามันเป็นการทำงานของหนู เพราะว่าหนูอะเคยทำอาชีพนี้มาก่อน ก็เลยเลือกการทำขนม เพราะว่าหนูเคยทำเป็นผู้ช่วยทำขนมมา ก็เลยเลือกอันนี้มา เพราะว่าในเวลาว่างของหนู ชอบทำขนมมาก เพราะว่าเหมือนมันว่างอะเนาะคะ ก็เลยหาอะไรทำดีกว่า ก็เลยทำขนม ก็เลยตั้งเป้าในตัวเองว่า เออ งานอดิเรกอันเนี้ย คือการทำขนมนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันไม่รู้จะทำอะไร แล้วพอไปเราทำขนมปุ๊บ มันก็ได้ชั่งตวงอะไรต่างๆ ส่วนผสมของแป้ง มันก็เลยให้เราอ่ะมีความคิดสร้างสรรค์มากๆ เพราะว่าเหมือนเราได้ทำสูตรของตัวเองไปด้วย ทำขนมอยากกินสูตรไหน เราก็ทำของเราเอง ไม่ต้องไปซื้อ